สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ปุ๋ยที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้าเบสสาขาบางโคลนนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตนำเสนอ Toyota Revo นะคะตัวนี้เป็น Z Edition 2021 ตัว Minor Change นะคะ ในรุ่นนี้นะคะวันนี้จะมีการทำการส่งมอบนะคะ ขออนุญาตแนะนำในส่วน ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะออกแบบ กว้างขึ้นนะคะ เพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วในส่วนกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำมาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นในขนาดของล้ออัลลอยนะคะ ขนาด 16 นิ้วค่ะ พร้อม ไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลย ส่วนกันลายตัวนี้นะคะจะเป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ในรุ่นมิดค่ะ ทีนี้ตามมาเลยนะคะจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะออกแบบให้สว่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ให้รถที่ตามหลังมานะคะ เห็นความสว่างนะคะ พร้อม ไฟเบรกดวงที่ 3 LED แล้วตัวนี้นะคะ ให้เป็นโครเมียมมาเลยนะคะมือจับกระบะท้ายค่ะ ในส่วนรุ่นมิดนะคะ เดิมจะไม่มีกันชนท้ายมานะคะ วันนี้จะทำการส่งมอบเซลล์ปุ๋ยนะคะ ก็เลยแถมกันชนท้ายกับลูกค้าด้วยนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ ดูในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจของเรานะคะ ตัวรีโมทจะมีให้ 2 ดอกนะคะด้วยกัน แล้วก็มีกุญแจสำรอง 1 ดอกนะคะ รวมเป็น 3 ดอกนะคะ แล้วกุญแจตัวนี้นะคะจะใช้งานง่ายนะคะ จะเป็น Jack Nike นะคะ สามารถกดปลดล็อกนะคะ แล้วก็ล็อก ทีนี้เรามาดูภายในกันค่ะ ภายในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ จะมี ควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ในการขับขี่ หน้าจอจะเป็น MID นะคะ ว้าว เห็นไหมคะ ค่ะ ชัดเจนเลย ในส่วนหน้าจอนะคะ จอของเราจะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะของเราจะมี T-Connect นะคะ ลูกค้าขับขี่ก็อุ่นใจสบายใจได้นะคะ เพราะเราจะมี T-Connect ระบบ การค้นหาของตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นระบบความปลอดภัยในส่วนที่เพิ่มมาของ Toyota Revo ในรุ่นปี 2021 Minor Change นะคะ ค่ะทีนี้มาในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอนะคะขนาด 8 นิ้ว รองรับเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็ Apple CarPlay ที่สำคัญนะคะ จะมีระบบ T-Connect ด้วยนะคะ ในทุกเกรดรุ่นนะคะของ Toyota Revo ลูกค้าขับก็อุ่นใจสบายใจได้นะคะ ในส่วนติดตามค้นหารถนะคะ ในระบบ T-Connect ค่ะ ค่ะทีนี้มาในส่วนของระบบเกียร์นะคะ ในรุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะเป็น 6 speed ค่ะ แล้วยังมีตัวลูกเล่นนะคะ คือ Eco Mode ในระบบประหยัดนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเพิ่มความแรง หรือเพิ่มความเร็วให้ขึ้นอีกนิดนึงก็กดที่ Power Mode ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ความคุ้มค่าแล้วก็ลูกเล่นของ Toyota Revo Z Edition นะคะ ของเราจะมีให้ลูกเล่นเยอะแยะเลยนะคะ ฝากคุณลูกค้าติดตามปุ๋ยด้วยนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าได้ชมคลิปที่เซลล์ปุ๋ยได้นำเสนอแล้วใช่ไหมคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ พอดีคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อาจจะผิดพลาดประการใดหรือว่าตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดรถรุ่นไหนนะคะ ติดต่อเซลล์ปุ๋ยได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0835673222 นะคะ หรือ ID Line ด้านล่างนะคะ Facebook ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ